เลย อย่าหลุดนะลูก ก็สงใหญ่บอกเลย กัดดอกนี้นี่ตุ๊บเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับทักทายกันยามเย็นนะครับวันนี้ก็ เมื่อเช้าผมมา วืดรอบหนึ่งแล้วเมื่อเช้านะครับ ก็ ตอนเย็นมาเจอไซส์ดีนะครับนี่ก็ส่งดำเมี่ยมเลยนะครับโอ้ย ดูนะครับ โอ้ย ไซส์ก็ประมาณสัก 6-7 ขีดได้เลยนะครับ ผมจะย้ายมาย้ายที่ให้มันหรือว่าผมจะปล่อยกับมันกับที่เดิมดีวะเนี่ย น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับไม่ใช่อะไรนะ แห้งมากนะครับน่าจะเหลือประมาณคืบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาใส่ถุงแล้วก็ ไปปล่อยที่คลองเส้นนู้นดีกว่า ไม่รู้ความคิดดีหรือเปล่านะแต่ว่าแถวนั้นก็น่าจะมีที่หลบให้มันอยู่นะครับ โอเค ดูแรงมัน หรือว่ามันอยากอยู่ที่เดิมป่ะ ลองหวดดูอีกสักหน่อยนะ ตีข้ามมันประมาณ 2-3 ไม้แล้วแหละ ถ้าเป็นช่อนนี่ฝันไม่ถึงจะกัดอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนใจแล้วไม่เอาไปปล่อยแล้วปล่อยนี่แหละ ไปอยู่ที่ที่แกอยู่นี่แล้ว ไม่ไป ไปไม่ไหวกำลังเมา หมัด ตัวเบลเลอร์เลยนะ อุ้ยหมดกระกัดอุ้ยไปแล้วเว้ย เซ็งเป็ดเซ็งไก่เล็กน้อยนะวันนี้รู้สึกว่า ประกอบรอกผิดนะ น่าจะลืมใส่อะไรสักอย่าง ว้าวุ่นเลยทีเดียวทีนี้ จะกลับแล้วนะครับนี่แต่ ผ่านจุดนี้ก็เลยตีสักหน่อย เผื่อมันจะหลง มากัดนะก็ เอาไอ้ ชงหางคู่มาตีดูนะครับ เพราะว่าก่อนนั้นนี่มันก็กัดไอ้พวก เหยื่อสลาตันแล้วนะ ก็ลองเปลี่ยน action ดูนะเผื่อว่า มันอาจจะยังไม่เคยเจอ action นี้นะครับ มา ตัวเบลอเลย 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 อย่าหลุดนะลูก ปลาอะไรวะ ปลาแรด โอ้ โห โอ้โห โอ้ย เฮ้ยปลาแรดมาไงวะเนี่ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ย มันจะหมดแรงยังไงวะเนี่ย มา แรดก็แรดปะ คริปเปอร์มาฟักเกอร์อย่าหลุดนะเฮ้ยโอ้โห โอ้ย ไซส์ไหนวะเนี่ย ไม่จะเกี่ยวไงนะไม่เคยโดนปลาแรดก็เลย ใช่ไหมเนี่ย จับลุกจะได้ไหมเนี่ย หมดแรงก่อนนะ ผมก็ใส่แม่งเลย น่าจะมอบแล้วนะครับ อุ้ย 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 โอ้ย ผมว่าน่าจะมี2 โลนะครับตัวนี้ ก่อนกลับบ้านนะ <laughs> นี่ ปลาแรดนะครับโอ้โห ตัวบักเอียบเลยนะ บุ๊บแล้วมัน ผมนึกว่าช่อนใหญ่นะครับกระโดด แน่นๆนะครับตัวนี้ เอ๊ะสวยงามนะครับกับไอ้ ชง ขาคู่ไอ้ หางคู่หางพลิ้วเนี่ยโห รอก็พังนะคิดว่ามันจะไม่รอดซะแล้วนะครับ โอเค ปิดจ็อบเลย กับ แรดสวยๆ ไปใส่ถุงนะครับ แอคอีกหลายวัน แอคอีกหลายวันเลยแบบนี้นะครับ เชิดก่อนเชิด ไปบ้าน หายคาใจนะครับไอ้ที่มันครีบมันสะบัดนะครับผมว่าน่าจะตัวนี้นะครับ มองไกลๆยังเห็นตัวเลยนะครับ เดี๋ยวขี่วนตลาดสัก2 รอบนะ เดี๋ยววนรอบ หมู่บ้านสัก2 รอบก่อนแล้วก็
ต้องเป็นเธอที่ฉันต้องการครอบครอง ไว้ในใจ มีเพียงเธอเท่านั้นที่ทำ